ภาพรวมพลังงานเดือนเมษายน 2568 ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษ ความหมายคือ พลังงานแห่งการเริ่มต้น ความเป็นผู้นำ และแรงผลักดัน ดาวอังคารเชื่อมโยงกับพลังงานของดาวพฤหัสบดี หมายถึงโอกาสขยายตัว ความก้าวหน้า แต่ต้องกล้าตัดสินใจ ส่วนดาวเสาร์ส่งผลให้ต้องมีวินัยและความอดทน คนที่พร้อมลุยเท่านั้นจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ และสุดท้ายดาวศุกร์เน้นเรื่องการเงินและความรัก ดังนั้น เดือนนี้คุณต้องโฟกัสที่ความสัมพันธ์และโอกาสทางการเงิน ต่อไปเป็นการพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 19 เมษายน นี่คือคำขวัญประจำตัวสำหรับชาวราศีเมษเดือนนี้ ลุยเลย ไม่มีข้อแก้ตัว ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเริ่มตอนนี้ ด้านความรัก เปิดใจคนโสดมีโอกาสพบคู่รักที่พลังตรงกัน การเงิน รายได้มีโอกาสเติบโต อย่ากลัวการลงทุนใหม่ การงาน คุณคือผู้นำ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ อย่ารอให้โอกาสมาถึง สุขภาพ ใช้พลังงานของคุณให้ถูกทาง ออกกำลังกาย สร้างร่างกายที่แข็งแกร่ง เคล็ดลับพูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันคือผู้นำ ฉันพร้อมลุย ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่ในที่เดิม แต่มันคือการเติบโต ความรัก อย่าติดอยู่ในความสัมพันธ์เดิมที่ไม่เติมเต็ม การเงิน มีโอกาสใหม่ด้านการลงทุน แต่ต้องกล้าคิดนอกกรอบการงาน ถึงเวลาที่ต้องปรับกลยุทธ์ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง สุขภาพ ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต ฝึกสมาธิและปล่อยวางบ้าง เคล็ดลับ เริ่มต้นวันด้วยการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร ราศีมิถุนสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน สำหรับชาวราศีนี้ควรมุ่งเน้นเรื่องโอกาสและการสื่อสารที่ใช้แล้วเกิดประโยชน์มากที่สุด ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือสื่อสารออนไลน์ คู่รักต้องให้เวลากับกันและกันมากขึ้น การเงิน มีรายรับที่ดีจากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ระวังรายจ่ายจากความใจร้อน การงาน เป็นช่วงที่ต้องใช้ทักษะ การเจรจาและการสื่อสารเพื่อความก้าวหน้า สุขภาพ อาจมีอาการเหนื่อยง่าย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ราศีกรกฎสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม สำหรับชาวราศีนี้ควรมุ่งเน้นที่ความมั่นคงและความสมดุลของชีวิต ความรัก คนโสดอาจเจอรักที่มั่นคง คนมีคู่ต้องระวังปัญหาจากบุคคลที่ 3 การเงิน มีรายรับที่มั่นคง แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แต่เป็นโอกาสที่ดี สุขภาพ ควรออกกำลังกายและดูแลสุขภาพจิต ราศีสิงห์สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 22 สิงหาคม พลังงานแห่งความเป็นผู้นำและโอกาสใหม่ คือข้อเด่นของราศีนี้ ความรัก มีเสน่ห์และเป็นที่ดึงดูด คนโสดอาจพบรักจากการทำงานหรือกิจกรรมทางสังคม การเงิน มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือโบนัสจากความขยัน การงาน เป็นช่วงที่ต้องแสดงศักยภาพ อาจมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพ ควรระวังความเครียดสะสม ราศีกันสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม ถึงวันที่ 22 กันยายน สำหรับชาวราศีนี้ควรมุ่งเน้นการวางแผนให้รอบคอบและใช้สติปัญญาให้เป็นประโยชน์ ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน คู่รักควรใส่ใจรายละเอียดของกันและกัน การเงิน มีโอกาสลงทุนระยะยาวที่ดี แต่ต้องศึกษาก่อนตัดสินใจ การงาน ควรใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงาน สุขภาพ ดูแลเรื่องระบบย่อยอาหารและการพักผ่อน พักแป๊บนะคะ วันนี้อากาศร้อนจังนะคะ ขอน้ำหวานเย็นๆให้โซระได้ไหมคะ น้ำเย็นๆชื่นใจจังค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเรามาต่อให้จบเลยนะคะ ไม่งั้นโซระละลายแน่ๆ ราศีตุลสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคม ควรมุ่งเน้นที่ความสมดุลและการเจรจาที่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักที่โรแมนติก คู่รักต้องเรียนรู้ที่จะให้และรับซึ่งกันและกัน การเงิน มีรายรับที่ดีแต่ต้องจัดการรายจ่ายให้ดีด้วย การงาน มีโอกาสในการขยายธุรกิจหรือได้รับงานใหม่ที่ดี สุขภาพ ระวังอาการปวดหลังและความเครียด ราศีพิจิกสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวสำหรับราศีนี้ ความรัก คนโสดอาจพบรักจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การเงิน มีโอกาสได้รับเงินก้อน แต่ต้องวางแผนให้ดี การงาน เป็นช่วงที่ต้องอดทนและมุ่งมั่น สุขภาพ ควรออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายความเครียด ราศีธนูสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคม คำขวัญสำหรับชาวราศีนี้คือโอกาสใหม่ๆ และความคิดสร้างสรรค์ ความรัก คนโสดอาจพบรักจากการเดินทาง การเงิน มีรายรับที่ดีแต่ต้องระวังการใช้จ่าย การงาน มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สุขภาพ ควรดูแลเรื่องการพักผ่อน ราศีมังกรสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 19 มกราคม มุ่งมั่นสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือสัญชาตญาณของชาวราศีนี้ ความรัก ต้อง balance งานกับความรักให้ดี การเงิน รายรับมั่นคงแต่ต้องวางแผนใช้จ่าย การงาน อาจได้รับงานใหม่ที่ท้าทาย สุขภาพ ระวังเรื่องกระดูกและข้อ ราศีกุมสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เดือนนี้คือเดือนแห่งการค้นหาตัวตนและไอเดียใหม่ ความรัก มีเสน่ห์และมีโอกาสพบรักใหม่ การเงิน ต้องวางแผนให้ดี การงาน ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่ สุขภาพ ควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ราศีมีนสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคม สำหรับราศีนี้ควรเปิดใจรับพลังงานใหม่ แล้วจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากคนที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คนมีคู่ต้องหมั่นเติมความโรแมนติก การเงิน มีลางสังหรณ์แม่น ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องการลงทุน การงาน เดือนนี้อาจรู้สึกว่าอยากพักอยากถอยจากบางสิ่ง แต่จักรวาลกำลังผลักดันให้คุณเดินหน้าต่อไป สุขภาพ ระวังความเครียดสะสมจากการเก็บเรื่องของคนอื่นมาคิดควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อทำให้ใจสงบ จบแล้วค่ะ ชาวราศีมีนอยู่ไหน มาเม่นบอกหน่อยว่าตรงไหม สุขสันต์วันสงกรานต์ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม พวกเราด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบแนวนี้ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ กด subscribe ติดตามดวงใหม่ทุกเดือน โซล่า ไปก่อนนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ